ถ่ายทอดสดเหรอ
ขาวมากเลย แถวตกเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ตก
นี่นี่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปไหนเข้าเฟรมเข้าเฟรมเข้าเฟรม ทักทายพี่อย่าบังพี่วิ่งไลฟ์สดเหรอคะหรือว่าอะไร
เอ้ามาอยู่ข้างหน้าดิ
เอ
พี่อะตัวพี่อะตัวสั้น
อ
ตัวใหญ่
เจ๊ตะแคงข้างค่ะ ตะแคงข้าง
แขนยังพี่เล็กไหมพี่พี่เห็นพี่เล็กเห็นไหมอ่ะหนูปิดปิดปิด เห็นไหมตกเฟรมเอาใหม่ไหมเกี่ยวไม่ได้ไหม
บรรยากาศงานกาล่าดินเนอร์ค่ะ โอ้ยสุดยอดมากเลยทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่กรุณาใส่ wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะเนื่องจากสถาน
ดูสถานที่นะคะตอนนี้แบบ สนุกสนานกันมากเลย สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
อันอันนี้ของพิงไลฟ์สดหรือยังพิงยังไม่รู้เลยเนี่ย
เริ่มงานแล้วนะคะ
โอ้โห สุดยอดกันมากเลย เดี๋ยวพานะคะ โอ๊ยใครก็มีนะคนไอ้พี่เมย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเมย์ค่ะ คุณเมย์พิชภาของเราค่ะ
แม่มี
โอ้ยคือตอนนี้คือแบบสนุกสนานกันมากเลยนะ จะพาดูบรรยากาศ มีแต่คนสวยนะคะ
วิไลตอบโจทย์สำหรับ
เออ นะคะ ไลฟ์สดนะคะทักทายได้นะคะ สถานที่ จัดงานนะคะ ตอนนี้คือแบบอรังอรังปังเวอร์มาก สวยจ้านะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
นางฟ้าก็มีนะทุกคน เนี่ยนางฟ้านะคะมีปีกด้วย
กรุณาใส่ wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะเนื่องจากใน wristband จะมี
นี่คือนะคะ
ลำดับการรับเข็มและหมายเลขโต๊ะบอกอยู่
งานความสำเร็จนะคะของ One Star and Up นะคะ ในบริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดนะคะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการ เข้า รับส่วนตัวสามารถเข้าทางที่ซ้ายมือได้เลยนะคะ
ทุกท่านในที่นี้คือนะคะตำแหน่ง One Star and Up ผู้ที่นะคะมีเงินเดือน
ขณะนี้สามารถถ่ายรูปรวมกัน
มีเงินเดือนนะคะ
ได้เลยค่ะ
มีเงิน all sale รายได้จาก all sale นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่พี่ๆทุกท่านตอนนี้ได้รับนะคะ เป็นรายได้แบบ passive income ค่ะ ใครที่บอกว่านะคะเออเอองงงงกงกงยังสงสัยอยู่นะคะว่า เฮ้ย มันถูกกฎหมายไหมนะคะ ดูค่ะนะคะอารังแบบนี้นะคะของเราทำแบบถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนจ้า มีแต่คนสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ กรุณาใส่ wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะ
คนสวยนะคะนี่จ้ามีแต่คน
เนื่องจากใน wristband นะคะ จะมีหมายเลขโต๊ะและหมายเลขลำดับ
เหรอคะ อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
อ่า รับเข็มบอกนะคะ
เนี่ยคุณเล็ก โทษนะคะ โอ้โหนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้คือนากล้วยนะคะนากล้วยของเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะตอนนี้ นี่จ้านะคะคืองานนะคะที่เราจะทำให้ทุกๆท่านนะคะได้รับความมั่นใจว่าที่นี่ศรีวิไลของเรานะคะ เป็นบริษัทที่นะคะ ทำให้ทุกคนค่ะได้มีแบบชีวิตแบบนี้หรูหราแบบนี้บริษัทจัดงานต้อนรับแบบนี้เลยนะคะอยากให้นะคะคนที่สนใจอยู่แอบมองแอบส่องอยู่นะคะตัดสินใจได้เลยนะคะเข้ามาร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้นะคะ บรรยากาศงานตอนนี้แบบคึกคักกันมากเลย เดี๋ยวนะคะใกล้จะเข้างานกันแล้วเดี๋ยวก็นะคะในภายในงานเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จะมีนะคะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ประกาศ
ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกรุณาใส่ wristband ด้วยนะคะ
มอบเข็มตำแหน่งเนาะแล้วก็ ทานข้าวกันมื้อค่ำนะคะ
หากท่านใดไม่มี wristband นะคะ จะไม่สามารถเข้างานได้นะคะเนื่องจากใน wristband นะคะ
อ่าแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายทอด
จะมีหมายเลขโต๊ะและหมายเลขลำดับการรับเข็มแจ้งไว้อยู่นะคะ
ให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศแบบสดๆเลยนะคะภายในงานเนาะ โอ้โหเยอะมาก สามร้อยกว่าชีวิตนะคะสามร้อยกว่าชีวิตงานใหญ่จริงๆนะคะ เฮ้ยคนสวย ทักทายทุกคนค่ะพิมพ์ชื่อเล่นนะทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะพิมพ์ชื่อเล่น อ่ะนะคะ ธีมของเราวันนี้นะคะ ธีมผู้ดีอังกฤษนะคะธีมผู้ดีอังกฤษนะคะธีมแกสบี้นะจ๊ะเออ แกสบี้ผู้ดีอังกฤษนะคะแต่ละคนเนี่ยอ่ะมาจากน้องแอบบี้นะคะคนสวยของเรา รักนะ เออ มีคนชมอยู่ห้าคนตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านประธานนะคะ ท่านประธานของเราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นี่จ้ะนะคะ นี่คือนะคะท่านประธานผู้ก่อตั้งบริษัทนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใดๆทั้งสิ้น
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
happy นะ happy มากเลย
New Year Celebration and Gala Dinner ค่ะ
อ่านะคะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศงานเนาะ
ในระหว่างนี้นะคะทุกท่านสามารถถ่ายรูปตามอัธยาศัยตามที่เรา
สวัสดีค่ะพิมพ์ชื่อเล่นทักทายกันได้นะ
และเตรียมให้ได้เลยนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ กรุณาใส่ wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะเนื่องจากใน wristband จะมีหมายเลขโต๊ะและลำดับการรับเข็มแจ้งไว้อยู่ค่ะ
ตอนนี้ในงานก็เต็มไปด้วยแสงแฟลชนะคะวิบวับวิบวับวิบวับกันแบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้โหนะสุดยอดไหม
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน New Year Celebration and Gala Dinner ค่ะ
สวัสดีค่ะครูเอนัตตี้ของเรานะคะ ใครที่นะคะร้องไห้ได้ไหมนะคะร้องไห้ได้จ้าฟิกี <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรนะฟิกีนะเดี๋ยวรอบหน้านะได้มาเนี่ยดูแม่ดูแม่ ดูแม่ฟิกีฟิกีฟิกีบอกขอร้องไห้ได้ไหม
โอ้เดี๋ยวรอบหน้ามานะ
รอบหน้าได้มานะฟิกีนะ สุดยอดมาตอนนี้ หนุ่มๆเพียบค่ะนะคะงานนี้หนุ่มๆเพียบ
สวัสดีค่ะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกรุณาใส่
อ่านะคะ
wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะเนื่องจากใน wristband จะมี
นักพูดด้วยของเราคิวแน่นมากเลย <laughs> พี่อูมงคลค่ะ
เลขโต๊ะและลำดับ การรับเข็มด้วยนะ
ว้าว
ว้าย
คะ
สวยมาก
สวัสดีค่ะพี่จิม
หากท่านใดไม่มี wristband จะไม่
ขอถ่ายกับคนสวยหน่อย
ได้
สามารถเข้างานได้นะคะ
ค่ะ โอ้ยถ่ายรูปได้ไหมขอถ่ายรูปนะคะ
ใน wristband นะคะจะอยู่ในซองสีชมพูที่ทุกท่านได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะถ่ายถ่าย โอ้โห นี่แบบ
ตั้งเวลาอยู่เปล่า
สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกรุณาใส่
อันนี้ของพิงไลฟ์สด
wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะหากไม่มี wristband จะไม่สามารถเข้างานได้นะคะเนื่องจากใน
อ่ะ นะมีคนขอถ่ายรูปเรา
wristband จะมีตำแหน่งโต๊ะ
แป๊บนึงนะคะ
และลำดับการรับเข็มบอกอยู่นะคะ
ถ่ายรูปกับคนสวยแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวยมากเหมือนดาราเลย
พี่จิม ขอขอคะแนนโหวตด้วยนะคะวันนี้
wristband นะคะจะอยู่ในกระดาษซองสีชมพูตามที่
เหรอ ได้ได้ได้
พิงลงประกวด
ทุกท่าน
โอ้ได้ได้ได้ลงกี่คนประกวดกี่คน
ลงทะเบียนเข้างานค่ะ
น่าจะแปดคน ตามที่ค่ะแจ้งมาแปด
อือหืออือหือพี่ติ๋มไม่กล้าลงเพราะไม่รู้ว่าจะได้ชุดหรือเปล่า
อ๋อ
แต่โอเคแล้วโอเคแล้วลงกันตู้ไม่ได้แน่เลย
เฮ้
สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกรุณาใส่
ยสู้ได้ดิ เก่งมากเลย
wristband ที่ข้อมือด้วยนะคะหากท่าน
โอ้ยแต่ละคนแบบ
ลองเวทีนี้
ใดไม่มี wristband จะไม่สามารถเข้างานได้นะคะ
นะคะ โอ้ยนะคะทางนี้ก็แบบอันนี้ครูเล็กของเรานะคะกับอาจารย์เมย์นะคะอาจารย์เมย์ของเราจ้า
เนื่องจากใน wristband นะคะจะมีหมายเลขโต๊ะและ ลำดับการรับเข็มนะคะ wristband นะคะจะอยู่ในซองสีชมพู
สวยไหม
ที่ ทุกท่านได้ลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ
อ่ะ ครูเจี๊ยบนะคะครูเจี๊ยบพรพิษของเรานะคะ เอ้ยพี่เวีย รักทายนะคะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าธุระส่วนตัวสามารถเข้าได้ที่ซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่พัชรินพี่ลี
อายาวลง
ใครไม่ได้มางานนี้นะพินบอกเลยว่าพลาดมากๆเลยเอาจริง แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจนะคะครั้งหน้าเรามีนะคะ อาจจะได้แบบยิ่งใหญ่กว่านี้นะทุกคน
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน New Year Celebration and Gala Dinner ค่ะ
ไม่ยอมกันเลยนะคะแต่ละคนนะคะ อ่าแต่ละคนคือไม่ยอมกันเลยจริงๆนะคะ โอ้โห ร้องไห้หนักมาก <laughs> ไม่เป็นไรนะ โอ้โอไม่เป็นไร ครั้งหน้าอย่าพลาดนะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครั้งหน้าอย่าพลาดนะ พิงบอกแล้วว่า วันนี้นะคะ งานในครั้งนี้นะคะ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่
อย่าพลาด
wristband กรุณาใส่ wristband ก่อนเข้างานด้วยนะคะ
เป็นดีที่สุดนะคะ
จากใน wristband นะคะจะมีหมายเลขโต๊ะและหมายเลขลำดับการรับเข็มแจ้งไว้อยู่นะคะ
ครูไก่คนสวยของเรานะครูไก่ค่ะ โอ้โหนะ
สวยงามนะคะ
นะโอ้โหนะคะผู้ดีอังกฤษต้องท่าแบบไหนคะ โอ้โห มีแต่นักข่าวนะคะ มีแต่ตากล้องนะคะ ไม่พลาดค่ะนะคะ จัดไปค่ะ นี่แหละคืองานบรรยากาศนะคะ ขอฉลองความสำเร็จ โอ้โหนะคะ กระโปรงยาวแปดเมตรนะคะสุดยอด
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการทำธุระส่วนตัวสามารถเข้าทางเข้าด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ
อย่าพลาดกันนะคะ ใครที่นะคะอยากได้แบบอยากมาแบบนี้อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้ รู้ไหมคะว่าวันนี้เราเข้ามาในงานนี้ค่ะนะคะ เรามาพักที่รีสอร์ทนะคะ พัทยา ปาล์มบีชนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
เป็นอะไรที่หรูหรามากและนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะ
รู้ไหมว่างานนี้ของเรานะคะ
อีก ห้านาทีนะคะจะมีการตั้งแถวนะคะเพื่อเข้าสู่งานนะคะ
ฟรีตลอดงานค่ะสำหรับนักธุรกิจตำแหน่ง one star and up ขึ้นไปนะคะฟรีตลอดงานค่ะ
กรุณาตั้งแถวให้ด้วยนะคะ
โอ้โห นางฟ้าลงค่ะตอนนี้ค่ะนะคะนางฟ้าลงมาจุติแล้วนะคะ โอ้โห สุดปังอลังปังเวอร์มากนะคะ น่าเห็นไหมคะ นี่คือนะคะความสำเร็จนะคะของอ่านักธุรกิจศรีวิไล
สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกรุณาใส่ wristband ที่ข้อมือด้วยนะคะ
ใช่ นะคะใครที่กลัว ใครมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยกลัว ลูกโซ่ไหม
หากไม่มี wristband นะคะจะไม่สามารถเข้างานได้นะคะเนื่องจากใน
คุณจุ๊บ ลูกโซ่หรือเปล่า เอาเอาสร้อยไปแทน
wristband จะมีหมายเลขโต๊ะและลำดับการรับเข็ม
โซ่ไหม
แจ้งไว้อยู่ค่ะ
เออนะคะอลังขนาดนี้นะคะ โซ่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะเออนะคะ หันไปทางไหนก็แบบมีแต่นางฟ้านะคะ มีแต่นางฟ้า อ่านะคะ พิงก็นะคะ ขออนุญาตนะคะ จะลงไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวจะต้องเข้านะคะ ไปนั่งทานข้าวกันแล้วนะจ๊ะนะคะก็ขอฝากให้ทุกคนวันนี้นะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่าศิวิไลของเรานะคะทำให้พี่ๆทุกท่านได้
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะกรุณา
พลิกชีวิต ด้วยงบสามร้อยบาททุกคน
ใส่ wristband ที่ข้อมือเพื่อเข้าสู่งานด้วยนะคะ
ก็มีสิทธิ์ได้จะมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่าได้มาเข้าร่วมงานเนาะ
เนื่องจากใน wristband นะคะจะมีหมายเลขโต๊ะและลำดับการรับเข็มแจ้งไว้อยู่ค่ะ
รับตำแหน่งหรูหราหรูหราแบบนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ทำอะไร ไลฟ์สดอะไร อ่ะ นั่นนะพี่โปดาของเราก็สวยมาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบา
ขณะนี้นะคะ
ย
ใกล้เวลาเปิดห้องจัดเลี้ยงแล้วนะคะ